มื้อวานนี้เป็นจั่งใดพี่น้องสำหรับแฟนคลับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ หลายๆคนก็ได้เห็นแล้วว่ามื้อวานนี้ มื้อคืนนี้ละไปสำหรับทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ มินิคอนเสิร์ตก็ได้จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เหมือนบอสโจว่าอึ้งเลยสำหรับแฟนคลับ FC ที่เข้ามาเบิ่ง คือจั่งมื้อปิดฤดูกาลสาวน้อยเพชรบ้านแพงคักๆ ว่ะ บอสโจว่าจั่งซี้ละนะคะ ถึงแม้ว่าสิเป็นงานมินิคอนเสิร์ต แต่ว่าบ่มินิเลย บอสโจว่าจั่งซี้ละพี่น้องนะคะ ก็ถือว่าเป็นค่ำคืนนะคะ สุดท้ายที่สำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงสิได้ทำการแสดงนะคะ แล้วบัดนี้หลังจากนี้นี่บอสโจ ยมนิล สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ เพิ่นก็สิได้ไปซ้อมในบัดนี้ พาแดนเซอร์ พาหางเครื่อง พาศิลปินร้องเพลงซ้อม เพื่อที่สิเตรียมขึ้นทำการแสดง เพื่อที่สิเตรียมก่อนร้องก่อนรำ เพื่อที่สิจัดเต็มในฤดูกาลหน้าพี่น้องนะคะ ในวันที่ 23 กันยายนที่สิฮอดนี้พี่น้องนะคะ สำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ จัดหนักจัดเต็มอย่างแน่นอนแบบเต็มวง และคนกะรอเบิ่งความอลังการนะคะ สำหรับบอสโจ ยมนิล สาวน้อยเพชรบ้านแพง เชื่อว่าเพิ่นสิบ่เฮ็ดให้แฟนคลับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ผิดหวังอย่างแน่นอน หลายๆคนกะรู้ดีสำหรับบอสโจนะ เป็นผู้บริหารที่มากด้วยความสามารถ เสียงก็ดี เทิงเก่งอีกต่างหากพี่น้องนะคะ หลายๆคนก็ว่าเพิ่นได้นอนบ่นะคะ ยามกลางเว็นนะคะ เพิ่นไปถ่ายรายการ ส่วนมากนี่ ช่วงนี้นี่เพิ่นสิไปโผล่หน้านะคะ ในทางช่องเวิร์กพอยต์ดูนะคะ กับลูกสาวเพิ่นนะคะ น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะ สองพ่อลูกนี่กะจับมือกันไปถ่ายรายการ เกือบสิทุกรายการของทางช่องเวิร์กพอยต์แล้วพี่น้องช่วงนี้นะคะ เรียกได้ว่าได้รับการตอบรับจากแฟนคลับ FC อย่างดีนะคะ บ่ว่าสิไปออกในรายการใด รายการใดออนแอร์ออกมานี่ คือว่าแฟนคลับ FC ไปหุมเบิ่งพี่น้องนะคะ บัดนี้นี่ล่ะ พอตั้งแต่ได้รับกระแสหลายรายการนี่ ได้เห็นกระแสของพ่อกับลูกคู่นี้ ก็เลยอยากสิได้โตพ่อกับลูกคู่นี้นี่ไปออกในรายการได้บัดนี้พี่น้องนะคะ ก็บ่ธรรมดาอีหลีนะคะ เพิ่นว่านี่ล่ะ สมแล้วกับคำที่น้องอุ๋งอิ๋งเคยเว้าเอาไว้พี่น้องนะคะว่า หน้าแบ๊ะๆแบบนี้ล่ะ สิพาบอสโจดัง สิพาพ่อรวย ว่าจั่งซี้ล่ะพี่น้องนะคะ เป็นจริงอีหลีนะคะ หลังจากที่ว่าน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงได้มาอยู่ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ ประมาณเด้ 5 เดือนถึง 6 เดือนได้นะคะ กะด้วยชีวิตของน้องนะคะ ลำบากแฮง ชีวิตแบบลำบากแฮง หลายๆคนกะคิดว่าน้องก็สิบ่ได้ดังถึงกับขนาดนี้ แต่ว่าก็เป็นไปแล้วพี่น้องนะคะ พาทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงดัง พานี่ล่ะ องค์กร พาบอสโจ มีรายได้ มีคิวงานเข้ามาจัดจองกันแบบเต็มที่อีหลีพี่น้อง สำหรับฤดูกาลหน้านี้รับรองได้เลยว่าคิวงานนี่แน่นเอียดพี่น้องนะคะ สำหรับผู้ใดที่ว่าสิมีงานบวชหรือว่ามีงานอิหยังก็ตามในช่วงนี้นะคะ คันหาสิจ้างสาวน้อยเพชรบ้านแพงในช่วงนี้นี่ โอ้ย อย่าสะคืดพี่น้อง คิวงานเต็มแล้วนะคะ คันสิจ้างอีหลีพุ้นล่ะ ปี 69 พี่น้องนะคะ คิวงานหลายอีหลี ถือว่าเป็นคณะหมอลำที่สุดยอดแฮงนะคะ ฤดูกาลนี้นี่ต้องยกให้เลยสาวน้อยเพชรแพง คิวงานเพิ่นหลายอีหลีพี่น้องนะ เห็นบ่ บ่ได้พักบ่ได้ผ่อนนะคะ หลังจากที่ว่าปิดฤดูกาลไปแล้วนะคะ ก็มีนี่ล่ะ งานมินิคอนเสิร์ตขึ้นมาอีก บ่ได้หลับบ่ได้นอนนะคะ หลายๆคนก็นี่ล่ะ บัดนี้จนน้องอุ๋งอิ๋งป่วยนะคะ บ่ว่าสิไปเข้าอัดรายการในทางช่องเวิร์กพอยต์แน่นะคะ แล้วก็นี่ล่ะ ออกมายามมื้อแลงก็ไปเล่นมินิคอนเสิร์ตอีก อายุเพียงแค่ 17 ปี แต่ว่าสุดยอดแฮงสำหรับเด็กน้อยผู้นี้พี่น้องนะคะ สู้จริงๆ น้องก็ว่า นี่ล่ะ ซ้ำเจ้าของมีกระแสกะฟ้าวขวนขวายเอา กะฟ้าวเอานะคะ อันใดที่เข้ามานี่ก็ฟ้าวหยิบเอา ฟ้าวฉวยเอานะคะ พี่น้องนะคะ ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีแล้ว ช่วงนี้ก็กำลังมีกระแส บ่รู้ว่ากระแสของน้องสิตกบ่ สิตกยามใดน้องก็บ่รู้คือกันนะพี่น้อง เพราะฉะนั้นนี่ล่ะ พอตั้งแต่ได้มีโอกาสนะคะ จากสำหรับทางด้านแฟนคลับ FC ที่เพิ่นให้โอกาส แล้วก็จากรายการต่างๆที่ได้หยิบยื่นนะคะ ให้น้องได้ไปเล่นรายการนำ น้องก็ฟ้าวหยิบเอานะคะ บ่เกี่ยง บ่เคยว่าสิเกี่ยง แล้วก็สำหรับงานต่างๆ น้องบ่เคยว่าสิลางาน บ่เคยสิขาดงานนะคะ ก่อนสิปิดฤดูกาลเฮาก็ได้เห็นแล้วว่า ถึงแม้ว่าน้องสิป่วย น้องก็ขึ้นทำการแสดงให้แฟนคลับ FC ได้เบิ่ง ได้รับชมรับฟังนะคะ ถือว่าสุดยอดกันเลยทีเดียวพี่น้อง สำหรับเด็กน้อยผู้นี้นะคะ นั่นละน้อง สำหรับทางด้านสาวน้อยเพชรแพงนะคะ มื้อวานนี้ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่ครึกครื้นนะคะ ยามกลางเว็นนี่เพิ่นก็ไปถ่ายรายการคุณพระช่วยบอสโจกับลูกเพิ่นนี่ ลูกสาวเพิ่นนี่ ปังอีหลีนะคะ รายการคุณพระช่วยก็สิมีทางด้านคุณเท่งเถิดเทิงนะคะ แล้วก็ศิลปินตลกนะคะ ดาราตลกอีกหลายๆท่านที่อยู่ในรายการนั้นนำนะคะ ถือว่าเป็นอีกรายการหนึ่งที่หลายๆคนนะคะ ให้ความสนใจนะคะ และบัดนี้ละ พอตั้งแต่มีบอสโจกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะ ได้ไปถ่ายรายการนำ ได้ไปอยู่ในรายการนำ เชื่อว่ากระแสและก็เรตติ้งต้องพุ่งอย่างแน่นอนพี่น้องนะคะ สำหรับรายการคุณพระช่วยก็ถือว่าเป็นอีกรายการหนึ่งที่ เอิ้นว่าจั่งใดล่ะ มีศิลปินดาราตลกอยู่ในหั้น แล้วก็เป็นที่ชื่นชอบของหลายๆคนอยู่แล้วนะคะ บัดนี้นี่ล่ะ พอตั้งแต่มีพ่อกับลูกคู่นี้ไปยืนในรายการนะคะ เรตติ้งต้องพุ่งต้องปังอย่างแน่นอน ก็ต้องมารอเบิ่งมื้อที่เพิ่นออนแอร์ออกมานะคะ ว่าสิเป็นจั่งใด แต่ว่าหลายๆคน มีรายการใดแน่ที่ทางช่องเวิร์กพอยต์นะคะ สำหรับพ่อกับลูกคู่นี้บ่ทันได้ไปออก เอ้า บัดนี้หลังจากนี้ละ สำหรับคิวงานของทางช่องเวิร์กพอยต์สิมีพ่อกับลูกคู่นี้ไปเกือบทุกรายการ เชื่อบ่นะคะ นี่ละหลังจากที่ว่าบ่ว่าสิเป็นรายการไมค์หมดหนี้เสี่ยงโชคนะคะ รายการไมค์ทองคำนะคะ รายการใดล่ะ รายการซูเปอร์มัม รายการซูเปอร์เทนนะคะ รายการใดอีกล่ะ โอ้ย อีกหลายรายการนะคะ รายการใดล่ะ โต๊ะหนูแหม่มนะคะ อีกหลายรายการพี่น้องนะคะ บ่หวาดบ่ไหว เชื่อว่านี่ล่ะ อยู่บ่อยู่ มื้อวานนี้เห็นบ่ บอสโจอยู่ดีก็ลง ที่ว่าไปถ่ายรายการนะคะ ไปถ่ายรายการอันใดล่ะ คุณพระช่วย อยู่ดีก็ลงนะคะ ก็บ่คิดว่าเพิ่นสิมีงานหลายปานนี้ แล้วก็รายการที่เอิ้นไปถ่ายนี่ก็ถี่ส่ำเด้ แบบถ่ายแบบถี่ๆ เลยพี่น้องนะคะ ก็ถือว่านี่ล่ะ เพิ่นดังอีหลีนะคะ ยอมรับเลยแหละว่ากระแสเพิ่นดังอีหลี ต้องยอมรับเลยสำหรับฤดูกาลนี้พี่น้องนะคะ ต้องยกให้สำหรับพ่อกับลูกคู่นี้ สำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมาอยู่ในวงสาวน้อยเพชรแพงบ่ทันได้พอปีเด้พี่น้องนะคะ บ่ทันได้พอปี แต่ว่าตอนนี้มีเทิงบ้าน มีเทิงรถ เห็นบ่ มื้อปิดฤดูกาลสาวน้อยเพชรแพงนะคะ สำหรับทางด้านแฟนคลับ FC นะ เพิ่นพากันรวบรวมเงินเพื่อที่สิปิดยอดบ้านให้น้อง ก็เฮ็ดได้อีหลีนะคะ และนี่ล่ะสำหรับมื้อที่ว่าสิเปิดฤดูกาล ตอนนี้น้องอุ๋งอิ๋งกับทางด้านพ่อเอกกับแม่น้อยก็มีหนี้อยู่ก้อนหนึ่งนะคะ ก็คือรถตู้ที่ต้องส่งแล้วก็ผ่อนสู่เดือนสู่เดือน ก็เชื่อว่ามีแฟนคลับ FC นะคะ สิปิดยอดนี้ สิปิดยอดรถตู้ให้คือกันสำหรับนี่ล่ะ ครอบครัวของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง บ่ธรรมดาอีหลีพี่น้องนะคะ สุดยอดแฮงนะคะ บัดนี้หลังจากนี้ก็สิเห็นว่าทางสาวน้อยเพชรแพงเพิ่นก็สิพากันซ้อม พากันบรีฟแดนเซอร์ พากันบรีฟศิลปิน บัดนี้มื้อนี้อีกเด้พี่น้อง วันที่ 2 กันยายน สำหรับบอสโจก็สิได้มีการออดิชั่นตลกนะ ออดิชั่นตลกนะ เชื่อว่าหลายๆ คนก็รอเบิ่งรอจับตาแล้วสำหรับนี่ล่ะ การที่ว่าออดิชั่นตลกว่าสิม่วนสิยินส่ำใดนะคะพี่น้อง ก็เชื่อว่าสำหรับคณะตลกที่สิเพิ่มเข้ามานี่ก็คุณภาพนะคะ ตลกเก่าก็มีอยู่แล้วนะคะ สำหรับยายเวอร์ เพชรบ้านแพงนะพี่น้องนะคะ ก็ต้องรอเบิ่งความสนุกสนานของนี่ล่ะ คณะตลกที่สิเข้ามาเสริมทัพ และบัดนี้สำหรับการที่ว่ามีศิลปินหรือว่าบุคลากรเข้ามาเพิ่มในวงสาวน้อยเพชรแพง ก็ต้องมีค่าใช้จ่ายหลายพี่น้องนะคะ ก็เป็นเรื่องธรรมดา ก็ต้องนี่ล่ะ คันหาอยากสิสนับสนุนเพิ่น ก็อยากสิให้หลายคนจัดจ้างนะคะ จองคิวกันมาหลายๆ พี่น้องนะคะ เป็นกำลังใจให้สำหรับบอสโจผู้บริหารสาวน้อยเพชรแพงนะคะ สำหรับมื้อนี้ก็มีเรื่องราวสิมาบอกสู่พี่สู่น้องฟังส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ